วิสาขบูชา วันสำคัญสากลโลก การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ เปรียบเสมือนดวงสุริยา ที่ทอแสงให้ความสว่างในชีวิต แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง พระพุทธองค์เสด็จมา เพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เนื่องในวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฐานะชาวพุทธ ก็ต้องมาระลึกนึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณ ที่พระองค์ทรงเป็นต้นบุญต้นแบบ ในการสร้างบารมีให้กับพวกเรา เพราะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อสัตว์โลก ตั้งแต่สมัยที่สร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านคิดที่จะตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง และก็สั่งสอนสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งมนุษย์และเทวา ให้ได้บรรลุธรรมตาม เมื่อคิดแล้ว ก็ลงมือทำไปด้วย ตั้งใจสร้างบารมีสามสิบทัศเรื่อยมา ทั้งสละทรัพย์ อวัยวะ และก็ชีวิต นับครั้งไม่ถ้วน ยาวนานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป จนบารมีของท่านเต็มเปี่ยม ได้มาเสวยทิพยสมบัติเป็นท้าวสันตดุสิต ปกครองสวรรค์ชั้นดุสิต เพื่อรอเวลาอันควร เมื่อถึงกาลสมัยอันควรที่จะมาตรัสรู้ เทวดาพรหมอรูปพรหมทั่วมือโลกธาตุ ตลอดภพสาม ก็มาประชุมพร้อมกัน และก็อัญเชิญพระองค์ ลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์ ซึ่งท่านก็จะตรวจตราดูปัญจมหาวิโลกนะ คือดูทวีป ประเทศ อายุขัยของมนุษย์ยุคนั้น ดูตระกูลที่มนุษย์ยกย่องว่าเป็นเลิศในโลก และก็ดูพุทธมารดา ตรวจตราดูแล้วเห็นว่า เป็นการที่เหมาะสม จะได้มาเกิดในชมพูทวีป ในมัชฌิมประเทศ ในยุคที่มนุษย์มีอายุประมาณหนึ่งร้อยปี เกิดในขัตติยตระกูล และทรงกำหนดเอาพระนางสิริมหามายาเป็นพุทธมารดา จากนั้น จึงรับอาราธนา และก็อธิษฐานจิต ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ในวันประสูติ ย้อนไปก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ณ สวนลุมพินี ระหว่างกรุงกบิลพัส และกรุงเทวทหะ ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันนี้ นับเป็นวันที่รูปกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อุบัติขึ้นบนผืนโลก พระนางสิริมหามายาผู้เป็นพุทธมารดา เมื่อทรงตั้งครรภ์ ด้วยความที่พระนาง ทรงรักษาศีลและฝึกสมาธิมามาก ทำให้ทรงเห็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในครรภ์ กำลังนั่งขัดสมาธิอย่างชัดเจน เหมือนอย่างกับพระโพธิสัตว์ นั่งสมาธิอยู่นอกพระครรภ์ ครั้นถึงคราวพระโพธิสัตว์จะประสูติ ปรากฏว่า พระพุทธมารดาทรงประทับยืน แล้วพระโพธิสัตว์ ประสูติโดยเอาพระบาทออกมาก่อน ทันทีที่พระบาทเหยียบถึงพื้น ก็สามารถยืนและเดินได้เลยทันที นับเป็นอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยาก เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติ และยืนได้ถนัดแล้ว ทรงเปล่งอาสภิวาจา ที่ทรงยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่า เราเป็นผู้เลิศ ผู้เจริญ ผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้ว ขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังประสูตินั้น ได้บังเกิดความสว่างไสวขึ้นในโลก และไกลไปถึงหมื่นโลกธาตุ บุพนิมิตสามสิบสองประการปรากฏขึ้น ในหมื่นจักรวาล ได้มีแสงสว่างสุดจะประมาณแผ่ซ่านไป นับเป็นความมหัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยากในโลกโดยแท้ ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น ได้ทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ก็คิดได้ว่า ต้องเลือกชีวิตสมณะ เพราะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ที่จะมุ่งไปสู่หนทางพ้นทุกข์ ท่านจึงเสด็จออกผนวด เมื่อยี่สิบเก้าพรรษา และได้ทรงม้ากันทกะ ออกผนวดที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในวันตรัสรู้ ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลังจากได้บำเพ็ญเพียรมายาวนานถึงหกปี ภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ ในวันนั้น พระบรมโพธิสัตว์ ได้ทรงนั่งคูอัปปราชิตบัลลังก์ ซึ่งแม้สายฟ้าจะผ่าลงตั้งร้อยครั้ง ก็ไม่ทำให้หวั่นไหว โดยทรงตั้งสัตยาธิฐานว่า แม้เลือดและเนื้อในกาย จักแห้งเหือดเหลือแต่หนัง เอ็น กระดูกก็ตาม ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ได้รู้ได้เห็นธรรมอันยิ่งแล้ว จะไม่ยอมลุกจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด จะนั่งอบรมกายวาจาใจ ให้ละเอียดถึงที่สุดให้ได้ พญามารรู้เข้า ก็สะดุ้งพรึบกันทั้งภพทีเดียว ได้เข้ามาสิงบังคับท้าวปรนิมิตวสวัตดี ให้เป็นเทวบุตรมาร แล้วก็พากันยกพลพรรคมารมาข่มขู่ พระบรมโพธิสัตว์ ท่านก็ไม่หวั่นไหว ถึงแม้พญามารจะมาข่มขู่ด้วยวิธีใดก็ตาม ท่านก็นั่งทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ในที่สุดพระองค์ก็สามารถเอาชนะได้ ด้วยอานุภาพแห่งบารมีธรรม ที่สั่งสมมาอย่างดีแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน หมู่มารทั้งหลาย ต่างตื่นตระหนกตกใจกลัวบุญญานุภาพของพระมหาบุรุษ ทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศใหญ่ทิศน้อย พระมหาบุรุษ ทรงพิจารณาปัจจยาการ อันประกอบด้วยองค์สิบสอง โดยอนุโลมและปฏิโลม หมื่นโลกธาตุหวั่นไหวสิบสองครั้ง จนจรดน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุด พระมหาบุรุษ ได้ทรงบรรลุสัพพัญญุตญาณ ในเวลาอรุณขึ้น เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเปี่ยมล้น อบรมพร่ำสอนชาวโลก ให้ได้รู้และเห็นธรรมตามไปด้วย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน สี่สิบห้า พรรษา พระพุทธองค์ ต้องทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่า เสด็จจาริกไปเผยแผ่พระศาสนา ตามดินแดนต่างๆ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้มีสรรพสัตว์ได้บรรลุธรรมาภิสมัย เป็นอริยบุคคล มากมายนับไม่ถ้วน จากนั้น จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อทรงมีพระชนมายุได้ แปดสิบพรรษา ในวันปรินิพพาน ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชหนึ่งปี ณ ป่าสาลวัน เมืองกุสินารา วันนี้ เป็นวันที่พระพุทธองค์ เสด็จดับขันธปรินิพพาน รูปกายที่ประกอบด้วยเลือดเนื้อ แตกดับลง คงเหลือแต่พระธรรมขันธ์ คือกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน ก่อนจะเสด็จดับขันธ์นั้น ยังทรงมีมหากรุณา ประทานปัจฉิมโอวาทแก่พุทธบริษัทว่า สังขารร่างกายของเรา ไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอ จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องราวการประสูติตรัสรู้ และปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยย่อ ซึ่งเป็นต้นแบบอย่างดีให้พวกเราได้ทำตาม พระองค์เป็นบรมครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก จากอดีตมาจนกระทั่งปัจจุบัน ดังนั้นในวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี จึงถูกเรียกว่า วันวิสาขปุณณมี เป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งยังไม่เคยปรากฏเลยในโลกว่า จะมีศาสดาองค์ใด ที่มีวันประสูติ วันบรรลุธรรม และวันดับขันธปรินิพพาน เวียนมาตรงกันทั้งสามวาระ เหมือนดังพระบรมศาสดาเอกของเราทั้งหลาย ทำให้องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดเอาวันมหามงคลนี้ เป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติ หรือวันสำคัญสากลของโลกนั่นเอง ดังนั้นในวันวิสาขบูชา เป็นวันที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัท ควรจะได้ชักชวนชาวโลก ให้มาเจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงหนทางการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วหันมาศึกษาหลักธรรมที่ทรงประทานไว้ เป็นดังประทีปธรรม นำทางชีวิตที่ถูกต้อง ไปสู่สวรรค์และนิพพาน
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เราจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของเรา